พลเมืองไทยที่ยังคิดถึงบ้านเกิดเมืองนอน แล้วก็เสียสละเวลาไปโหวตถึงแม้ว่าระบบหรือว่าเวลาในการ register จะแค่ สอง อาทิตย์พวกท่านก็ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเป็นอันดับ สิบ นะครับของคนไทยที่อยู่ต่างบ้านต่างเมือง ขอให้เสียงตบมือดังๆให้กับพี่น้องชาวไทยในสหรัฐสักนิดนึงครับ Fun fact ก็คืออันดับ สี่ อันดับ สี่ อันดับ แปด อันดับ สิบ ครับ อันดับ สี่ ก็คือ แอล เอ นะครับ อันดับ แปด ก็คือ ดี ซี นะครับ อันดับ สิบ ก็คือนิวยอร์ก ชิคาโกอยู่ที่อันดับ ยี่สิบ แต่ด้วยความที่เป็นนักการเมืองอย่างผมที่เป็นผู้แทนราษฎรเนี่ย มันไม่ได้จำกัดอยู่ที่ขอบเขตของประเทศไทยนะครับ ถ้าท่านยังเป็นคนไทย ท่านยังเป็นคนที่มีสิทธิในการเลือกตั้ง ผมก็ยังต้องผูกพันกับท่านอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นมาในครั้งนี้นอกจากขอบคุณในสิ่งที่ท่านเสียสละเวลาในการที่ต้องไป register แล้วก็โหวตทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ของบ้านเกิดเมืองนอนเรานะครับ แล้วก็เสียสละเวลาในการที่ติดตามงานการเมืองที่อยู่ที่เมืองไทยนะครับ นอกจากขอบคุณแล้วก็ต้องขอแสดงความชื่นชมครับ เมื่อวานได้เจอเดินไปเดินมาในแมนฮัตตันแถวโคเรียนทาวน์ก็ดี แถวเซ็นทรัลพาร์คก็ดีเจอ randomly เจอคนไทยเยอะมาก แล้วเข้ามาพูดกับผมอย่างนี้ครับพี่น้อง เข้ามาบอกกับผมว่าน่าเสียดายจริงๆเลยนะญัตติ referendum การแก้ constitution การแก้รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญ ดันโดนโหวตคว่ำขนาดนี้ ซึ่งคุณไอติมนะครับเป็นโฆษกของพรรคก้าวไกลทำหน้าที่เป็นผู้ยื่นเรื่องนี้ในสภา ซึ่งเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยตั้งแต่เป็นรัฐธรรมนูญ หกสิบ มาทุกท่านก็คงจะทราบดีว่าเป็นกฎหมายสูงสุดของบ้านเมืองที่ไม่อนุญาตให้เราเป็นประชาธิปไตยเต็มใบได้ ท่านอยู่ที่นิวยอร์กขนาดนี้ ผมเองพูดตัวตามตรงว่ายังไม่ได้ฟังไอติมอภิปรายเลย <laughs> คนไทยเด็กเรียนโคลัมเบียหรือว่าเรียนพาร์สันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเดินมาบอกผม แล้วก็บอกว่ารู้สึกเสียดายว่าไอ้ referendum ที่ทำประชามติที่เราเคยสัญญากันไว้ก่อนเลือกตั้งเนี่ยเขาตามอยู่ แล้วทำไมพอให้คะแนนไปแล้ว ให้ความไว้วางใจไปแล้ว พอจะยื่นญัตติเข้าสภาแล้วไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปตรงไปตรงมาว่ารัฐบาลเขาก็ครมก็คงอาจจะมีคำอธิบายของเขาว่าเขามีมติครมทำในแง่ของ executive power อยู่แล้ว ไม่ต้องใช้ legislative power ก็ได้ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกัน แต่ว่าแค่ต้องการแสดงความชื่นชมว่าท่านติดตามการเมืองไทยไม่แพ้คนไทยที่อยู่เมืองไทยจริงๆนะครับ สุดท้ายก็คงนอกจากจะขอบคุณแล้วชื่นชมแล้วก็ยังจะรู้สึกตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นว่าการที่เราจะเป็นผู้นำของบ้านเมืองเราได้เนี่ย มันต้องใช้ทรัพยากรมนุษย์ หรือว่า human talent ของคนไทยทั่วโลก มันคือ make with Thailand ไม่ใช่ made in Thailand ผมพูดอย่างนี้พอจะนึกภาพออกไหม คือไม่ใช่ว่าเราจะสร้างประเทศเราด้วยแค่ confine ด้วยแค่ territory ว่าอยู่ที่ไหน แต่ว่าท่านจะกลายเป็นส่วนหนึ่งเป็นกองหน้านะครับ ในการพัฒนาสิ่งสำคัญสำคัญที่ ประเทศไทยก็ต้องการที่จะทำอยู่นะครับ เมื่อวานเนี่ยผมที่ได้มีเจอกับคนไทยที่อยู่ใน creative industry อยู่ใน film industry อยู่ใน culinary ร้านอาหารเนี่ย แต่ละคนเนี่ย อยู่ใน list Time หนึ่งร้อย next เหมือนผมได้ทุกคน ได้ทุกคนจริงๆเลย เป็นคนที่มีอำนาจอ่อนในสิ่งที่พวกเขาทำดีที่สุด แล้วก็ได้สัญญากับพวกเขาว่า โอเค สักวันหนึ่งเนี่ย ผมกับทุกท่านที่ร่วมกันอยู่ที่นี่เนี่ย เราจะช่วยกันทำให้ประเทศของเราน่าอยู่ จนกระทั่งเขารู้สึกว่าสักวันหนึ่งเขาคิดถึงบ้านและอยากจะกลับไปทำงานที่อเมริกาโดยที่มันไม่มี switching cost อะไรอย่างเงี้ยพี่บอลจะนึกภาพออกเขาก็คิดถึงเมืองไทยนะ แต่ว่าเขาก็มีความสุขกับสิ่งที่เขาได้ทำธุรกิจ หรือว่าทำในสิ่งที่เขารักอยู่ที่นี่ แต่ switching cost ในการที่จะกลับไปที่ระบบการศึกษาไม่ฟรีจริง ที่ระบบการเดินทางมันใช้ไม่ได้ ที่ pollution มันไม่มีงบประมาณในการใช้ ที่จังหวัดไม่สามารถจัดการตัวเองได้ ภาษีที่เกิดขึ้นในนิวยอร์กไม่ได้ใช้ในนิวยอร์กมันต้องไปให้ ดี ซี allocate กันมาก่อนเนี่ย switching cost มันสูงเกินไปที่จะเขาอยากจะกลับบ้านมาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนด้วยเป็นต้นนี้ เพราะฉะนั้นก็ได้สัญญากับเขาว่าในการเลือกตั้งครั้งต่อไปหรือไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะพยายามไม่ได้ต้องการที่จะเหมือนประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับ ประเทศไทยก็มีเอกลักษณ์ของประเทศไทย แต่อย่างน้อยคือให้ environment มัน เกิดความเท่าเทียมกัน แล้วก็ความเท่าทันโลกจนจนกระทั่งคนที่เป็นกองหน้าในสิ่งที่เราต้องการที่จะเห็น soft power ใน culinary ในเรื่องของ film industry ในเรื่องของ artist อะไรทั้งหลายเนี่ย มีความรู้สึกว่า กลับมาอยู่ที่เมืองไทย environment ก็ดีพอกับอยู่ที่นิวยอร์กแล้ว